อื้อหือ ได้เลย ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้ว หลังจากนั้นขาดไม่ได้เลย ก็ใบอีตู่ ภาษาภาคกลางเขาเรียกอะไรวะ ใบอีตู่อะ
ใบแมงลัก
เออ ใบแมงลัก ยัง หอมห่วยๆ น่าทานไหมครับ นี่คือแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้อง ทำให้น้องๆทีมงาน มาแจ็คมาชิมอีกแจ็ค หอมห่วยๆเลย อื้อหือ
หอมห่วย
ๆ ได้แล้ว แล้วก็หอมลง หอมสดลง
นี่ไงตรงนี้แหละ เอาไว้
นะ สำหรับท่านใดที่กำลังทำงานสู้ชีวิตอยู่ ขอเป็นกำลังใจทุกท่านทั่วประเทศ และกำลังหากินอยู่ต่างประเทศทั่วโลกนะครับ คนไทยคนทั่วประเทศที่ไปทำมาหากินอยู่ทั่วโลก